แซ่บพี่น้องแซ่บ คือเด็ดอะเธอ
อืม พูดแล้ว สูตรได้อีก
แซ่บ
ตำไทยกุ้งแห้ง
แบบจัดเต็ม
พูดแล้ว ตำท่อเอ้ยตำไทยเจ๊ช่อ คืออยู่ เดี๋ยวว่าเห็นว่ากันเลย นะ สูตรได้บุตำเองกินเองมานี่ ปวด อืม
เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง
เบิดขึ้นมานี่ อร่อย หอมมือ โอเค ตำเองกินเอง ให้เอง <laughs> หมกพริกนั่นมาเป็นน้ำตาลมันกับเผ็ดด้วย ใส่ยาหลายๆเป็นยัง <laughs>